จ๊ะเอ๋มีใครอยู่บ้างเอ้ยยะคิดถึงค่ะเอ้ยคิดถึงจริงเปล่าคิดถึงจริงอะมัว เว้ยวันนี้เป็นเด็กน้อยคู่กะกะอึกกะอึกกะเอ้ยรู้เสียงลิง ตอนเด็กๆนะกี่จะมี รถถีบคู่ใจชื่อน้องเป็ดแดงแล้วติดไฟเป็นรถถีบคู่ใจแบบว่าตั้งแต่เด็ก2 ขวบกี่อะไปไหนก็ขี่แต่น้องก็คือขี่ในบ้านใช่ปะก็ขี่ไปห้องน้ำก็ขี่มาที่นอนกี่ขี่ไปกินข้าวแล้วกี่ก็ขี่ไปทั่วหน้าบ้านอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งอะกี่อะทำอะไรของคุณย่าพังไม่รู้จำไม่ได้แล้วกี่ก็แกล้งคุณย่าแล้วคุณย่าก็ถือไม้ไล่ตีกี่แต่กี่แล้วนะมีรถคู่ใจจะกลัวทำไมอะปั่นแบบซิ่งแง้นไปเลยดิหลังจากนั้นเริ่มกี่ตกบ่อโคลนครับแล้วคุณพ่อกลับมาบ้านพอดีใช่ไหมจับกี่พร้อมกับรถแดงคู่ใจที่ไม่ใช่ล้อติดไฟและล้อติดโคลนครับ ตอนเด็กๆกี่อะจะถูกเลี้ยงโดยคุณแม่คุณแม่ไปลงไปที่ทำงานอะไรอย่างงี้ใช่เปล่ากี่อะอยู่แอร์หนาวๆมากไม่ได้เพราะจะไม่สบายคุณแม่ก็เลยจับกี่อะนะใส่ลังพลาสติกวางไว้ข้างนอกแล้วก็ล็อกประตูแล้วกี่ตอนนั้นกี่ก็สงสัยว่าคือคุณแม่มาเล่าตอนโตนะแล้วกี่ก็เลยถามว่าทำไมต้องล็อกประตูคุณแม่บอกว่าถ้าไม่ล็อกประตูนะของแม่เละหมดเลยอะไรปุ๋ยผสมอะไรไว้พังหมดเลย ไม่พังแกก็เอาตัวนั่นแหละจุ่มทั้งตัวเต็มไปด้วยแบบน้ำหมึกดำๆแล้วคือแบบมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าตอนเด็กๆอะเด็กก็ชอบกินขนมชอบกินนมใช่เปล่าแล้วพอมันอยู่ข้างนอกอะข้างนอกมันมีรังมดอยู่ห่างนะแต่ว่านั่งกินขนมแบบว่าทั้งวันอะนะแล้วแบบมดมันก็มาใช่เปล่าอีกก็อยู่ในรังอะตึงไหมล่ะมดกัดแล้วพี่ๆคนงานที่บ้านก็ต้องจับกี่อุ้มออกมาแต่ตัวมีแต่มด <chuckles> เป็นเด็กดื้อสินะอยู่แล้วอะค่ะทำไมถึงภูมิใจ ประมาณป.4 กี่ได้เป็นแบบว่าเด็กหอมือใหม่ไปอยู่รวมกับพี่ๆตอนแรกกี่นิ่งเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าที่นี่ที่ไหนเดินทั่วหอเลยสักพักมีรุ่นเดียวกันเป็นเด็กรุ่นเดียวกันเลยคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นตั้งตี้เล่นกันสิคะวิ่งไล่จับเพื่อนหนีเข้าไปในห้องใช่ป่ะแล้วประตูอะมันเป็นประตูเลื่อนก็ไม่รู้กี่แม่คนที่และบ้านกี่เป็นประตูผลักทั้งหมดกี่ก็ผลักเข้าไป ปั้ง กระจกแตกแล้วทีเนี้ยกิ่งก็กระเด็นออกมาแล้วก็ตัวไม่มีแผลนะแล้วทีเนี้ยครูหอชายใช่เปล่ามาเห็นอะไรวะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครูหนูก็เดินออกมากระจกมือร้าวครูเขาก็ไปจิ้มกระจกแล้วมันก็ร่วงลงมาแล้วครูหอหญิงก็เดินวิ่งออกมาว่าเกิดอะไรขึ้นลูกเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นแล้วทีเนี้ยครูหอชายบอกว่าเนี่ยเด็กคนเนี้ยกระจกแตกหนูไม่ได้ทำแตกหนูทำร้าวครูทำแตกไม่เกี่ยวแล้วทีเนี้ยครูหอหญิงก็เป็นพยาบาลใช่ไหมจับกี่พันเป็นมัมมี่เลยครับแล้วหนูต้องไปโรงเรียนวันแรกทั้งแบบนั้นอะแต่สุดท้ายก็ร่วงลงมาแตกอยู่ดีนะใช่ แต่กี่ไม่ได้ทำแตกปะ เรื่องนี้เจอตอนม.ปลายย้ายหอใหม่แล้วหอใหม่อ่ะมันมีเรื่องปัญหาเรื่องน้ำไม่ไหลบ่อยมากแต่ตึกข้างๆไหลนะน้ำอ่ะแต่ตึกกี่ไม่ไหลถ้าน้ำไม่ไหลอ่ะกี่เหมือนเป็นช่างประปาของที่หอไม่เชิงช่างประปาเหมือนเตรียมน้ำอะเอากระมังใครมามั่งไม่รู้ กรองน้ำไว้ให้ทุกห้องเลยแล้วพอกี่กรองน้ำใช่ปะหอหญิงอ่ะก็จะมีน้ำอาบแต่หอชายอ่ะไม่มี และกี่อะนะตื่นเช้าที่สุดในหอวันนั้นหอชายตื่นเร็วตื่นเวลาเดียวกับกี่อะแล้วกี่อะไปอาบน้ำแต่งตัวเสร็จใช่ปะกี่เดินลงไปข้างล่างโอ้โห อมก ก็เรียงคนเลยอะเป็นภาพที่รู้สึกว่ากลัวที่สุดในชีวิต ไงดีมันไม่มีอะไรเน่าแล้วอะต่อยกันปะมาดิคิดว่าหนูกลัวเหรอเนี่ยคิดว่าหนูกลัวมาดิ คิดว่าหนูกลัวกล้าต่อยกับหนูหรือเปล่าล่าสุดต่อยกับโปรดิวเซอร์นะคะ I am wolf.